สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะ สุดสัปดาห์ของต้นเดือนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่8นะคะวันศุกร์ที่8กันยายน 2566 นะคะเช้านี้แอดเมย์ก็เป็นวันพระนะคะ วันนี้วันพระ8ค่ำนะคะแอดเมย์ก็มีความตั้งใจว่าจะปั่นจักรยานนะคะ ไปวัดด้านหลังหมู่บ้านนะคะ เอาตังไปหยอดตู้ทำบุญที่วัดนะคะ ก็ ไปวัดดีกว่านะคะ นี่นะคะโอ้ต้นชวนชมของแอดเมย์นะคะ เพลี้ยหนอนลงนะคะ ก็ ใบร่วงโกนหมดทั้งต้นเลยนะคะ ตอนนี้ใบเริ่มแตกแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าใบเริ่มออกแล้วนะคะแอดเมย์ดีใจมากๆเลยนะคะแอดเมย์แบบใส่ปุ๋ยไปนะคะ แต่นาคราชงามมากเลยนาคราชไม่เป็นไรเลยนะคะ งามยังอยู่งามดีนะคะ ส่วนต้นอื่นๆก็กำลังแตกนะคะนี่นะคะกำลังแตกใบแตกอะไรออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่โทรมไปแล้วก็แบบทำท่าเหมือนจะตายไปนะคะ เขามีตอนะคะ พวกนี้นะคะ ต้นไม้พวกนี้เขามีตอเขาก็กำลังแตกเลยนะคะ แตกต้นเล็กต้นน้อยออกมานะคะเพื่อนๆจ๋าก็ต้นไม้ที่แอดเมย์ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ก็ปลูกไว้ สวยงามเวลาเรา ออกจากบ้านมานะคะ ได้เห็นต้นไม้นะคะ เราก็มีความสุขสุขกายสบายใจเนาะไปนะคะ วันนี้เพราะว่าวันนี้ถึงจะสายแล้วแต่ว่าแดดไม่ร้อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันตอนแรกแอดเมย์ว่าจะหยุดสัก1วันนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาหลายวันแล้วนะคะ ไปเดินไปตามวัดมาหลายวันติดๆแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะก็ แต่ก็วันนี้อยากจะ ไปวัดด้วยนะคะ อยากจะไปวัดใกล้ๆบ้านนะคะก็ไปทำบุญวัดใกล้ๆบ้านกัน ก็ไปจ้าเพื่อนๆจ๋า ปั่นออกด้านหลังหมู่บ้านกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ ท้องฟ้าสวยนะคะ เช้าวันนี้นะคะ สดใส นี่ดูนะคะ เมฆมาดูเมฆนะคะ สวยงามนะคะ ฟ้าสวยงาม ก็พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว แต่ว่า เมฆไปบดบังอยู่นะคะ ก็เป็นโชคดีของแอดเมย์นะคะ แอดจะได้แบบ ปั่นไป ได้สะดวกเนาะ ไปทวิภพกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ทวิภพ ออกท้ายหมู่บ้านกัน ก็ไปหาหยอดตู้ทำบุญตามวัดนะคะเพื่อนๆ ปั่นออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เจอวัดเราก็แวะทำบุญนะคะเพื่อนจ๋า นี่แวะทักทายน้องปลาตื่นกันหรือยังนะคะน้องปลา ตื่นกันหรือยังคะ ตื่นแล้วนะคะตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว <laughs> แวะทักทายน้องปลากันนะคะแล้วก็ ไปต่อค่ะไปต่อเพื่อนๆจ๋า โอ้โหฟ้าสวยนะคะเดี๋ยวดูแวบหนึ่งนะคะ ดูนะคะต้นไม้ใบไม้นะคะ บ้านคุณยายเมานะคะต้นลีลาวดีนี่ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะขนาดนี้ไม่มีคนดูแลนะคะดอกอะไรไม่รู้นะคะสีส้มๆขึ้นเยอะเลยนะคะก็สวยงามไปอีกอย่างแบบหนึ่งนะคะ ก็นี่แอดก็จะพาทวิภพออกไปดูของจริงกันเลยที่ท้ายหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า แนวต้นตาลนะคะ เมื่อก่อนที่แอดยังไม่รู้ว่าออกไปมีถนนปั่นแบบ สามารถแบบไป ข้างนอกได้แอดก็มาส่องอยู่ตรงนี้นะคะ แนวต้นตาลตรงด้านนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ได้บรรยากาศ ไปนิดหนึ่งนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะในหมู่บ้านนะคะเสียงนกเสียงกา ก็โชคดีที่หมู่บ้านแอดนะคะ ติดกับทุ่งนาเนอะด้านหลังเป็นทุ่งนานะคะก็ มีบรรยากาศที่แบบดีนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็สามารถเราไปรีแลกซ์นะคะ รีแลกซ์คลาย <laughs> เครียดคลาย ไอ้นี่จากงานได้นะคะ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ในหมู่บ้านก็ช่วงเย็นเนาะ หลังเลิกงานอะไรแล้วเนี่ยก็มีไปเดินรีแลกซ์ออกกำลังกายกันเหมือนกันนะคะ ตอนเย็นเนาะ ตอนเช้าก็มันเป็นช่วงที่แบบ ต้องรีบอะเนาะ รีบไปทำงานรีบไปทำภารกิจอะไรหลายๆอย่างนะคะต่างคนต่างก็ รีบเดินทางกันนะคะช่วงเย็นก็มีเวลาหรือว่าช่วงวันหยุดหรือเนี้ย อันนี้มีคนไปเดินรีแลกซ์ออกกำลังกายด้านหลังหมู่บ้านกันเยอะนะคะ ก็เมื่อวานหลังจากที่ไปวัด พระสิงห์มาแล้วนะคะก็แอดก็โอ้ประทับใจนะคะในความเก่าแก่โบราณนะคะแอดอยู่ย่านนี้มานานแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้ไปสัมผัสแบบข้างในนะ หรือว่าประวัติอะไรที่แบบ ลึกๆก็ยังไม่ได้ไปนะคะ ก็ได้แต่เข้าไปทำบุญนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปแบบ ศึกษาประวัติอะไรมากมายเพราะตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้แบบ ทำเกี่ยวกับวัดเนาะ พอหลังๆมานี้แอดเมย์ชอบนะคะ ชอบแบบ ไปศึกษา แล้วก็ไปชมวัดโบราณต่างๆนะคะ เดี๋ยวแอดเมย์ ว่าช่วง เดี๋ยวดูหน่อยก่อนนะว่าพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์ดีนะคะ แอดอาจจะไป ล่องเรือต้องถามลูกก่อนว่าลูกจะไปส่ง <laughs> ลูกจะไปส่งได้ไหม <laughs> เพราะมันเข้าไปลึกนะคะ ให้ลูกไปส่ง ไปล่องเรือ เจ้าพระยาเนาะ ไปล่องเรือเจ้าพระยาที่แถววัดโบสถ์นะคะก็ล่องไปแล้วก็น่าจะไปแวะตามวัดต่างๆแต่อาจจะไม่ได้มีเวลามากเนาะเพราะว่ามัน แค่ชั่วโมงเดียวอะ9วัดเนาะเพราะว่าแถวนี้9วัดก็แป๊บเดียวนะคะ <laughs> 9วัดเพราะวัดติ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 ดกันเลยนะคะ แค่ด้านหลังหมู่บ้านแอดเมย์เนี่ยที่แอดเมย์ปั่นๆไปเนี่ยก็ไม่รู้กี่วัดแล้วเนาะ นะคะ ทุ่งข้าวสวยงามนะคะเขียวขจีนะคะโอ้ท้องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ ยิงลำแสง ทุ่งสมัยก่อนเขาจะเรียกทางช้างเผือกแต่ไม่ใช่นะคะบางทีเป็นจรวดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สมัยโบราณเขาก็แบบ พูดไปตาม <laughs> วินิจฉัยไปต่างๆนานานะคะ ก็เรียกกันไปตามภาษาคนโบราณเนาะ แต่สมัยนี้บางทีแบบเป็น จรวดหรืออะไรบินนะคะ เครื่องบินหรือจรวดอะไรนี่นะคะ นะคะนกกา ออกหากินนะคะดงกล้วย มีหัวปีตรงนี้นะคะน่าจะมาตัดไปแล้ว มีหัวปีหัวใหญ่อยู่หนึ่งหัว โอ้ยแมทก็หลุดจมูกแอดเมย์ ไปต่อนะคะวันนี้ก็ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋า แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็อาทิตย์เดี๋ยวก็สัปดาห์เนาะ ไวมากเลย แมทหลุดแมทหลุดแมทหลุดจมูก ไม่เป็นไร เป็นท้องทุ่งนาเนาะ แต่ก็ใส่ไว้นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว หยุดนี่แมสก่อนนะคะอาจจะแดดไม่ร้อนด้วยเนาะก็บรรยากาศโล่งๆอะถอดก็ได้นะคะเดี๋ยวไปใส่ตรงวัดนะคะ เอาวัดเผื่อมีคนพลุกพล่านเนาะ แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใส่กันแล้วแต่แอดว่าแอดเป็นภูมิแพ้ไง ใส่กันพวกฝุ่นละอองอากาศด้วยเนาะมันก็มีประโยชน์หลายอย่างแล้วก็ กัน อะไรได้บ้างเนาะ เป็นภูมิแพ้ต้องระวังนะคะ กันพวกฝุ่นละอองเชื้อโรคอะไรเข้าทางปากทางระบบทางเดินหายใจอะไรด้วย <laughs> ก็เลยต้องติดแมสประจำนะคะบางที บางคนเขาก็ไม่ใส่กันเลยนะคะนั่งรถยังไม่ใส่เลยเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าเป็นรถโอเพ่นไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นรถแอร์ไม่ควรนะคะไม่ควรที่จะไม่ใส่เนาะ เพราะว่า ในห้องแอร์มันอากาศมันชื้นนะคะ อันนี้น้ำมาจากไหน ก็ปล่อยน้ำมา ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวไปแล้วแปลงนี้ ตอนที่ ยังไม่เก็บเกี่ยวอ่ะสวยมากเลยนะคะแปลงนี้มันเป็นช่องแปลงติดต่อกัน ไปดูนะคะมันมีดงผัก ของสองคนผัวเมียนะคะเพิ่งมาทำเมื่อไม่นานนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าดูนะคะงามมากๆเลยอ่ะดูดิแล้วต้นหูช้างขึ้นเป็นดงเลยนะคะ โอ้ยตอนแรกๆที่เขานิยมกันนะโอ้ต้องหาซื้อกันเลยนะคะนี่นะคะแถวนี้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ใครเจ็บไข้อะไรนะรักษาโรคอะไรนะ ได้หลายๆโรคใช่ไหม เบาหวานหรือมะเร็งอะไรสักอย่างหนึ่งแอดไม่รู้นะเนี่ยมันขึ้นเองนะคะเพื่อนๆจ๋าดูเถาฟักทองดูดงข้าวโพดนะคะเขาเป็นคนมือเย็นนะคะปลูกงามมากๆเลยนะคะดูนะ เพราะเมื่อไม่นานนี้เองนะแอดเพิ่งเห็นเมื่อไม่นานนี้เองไวมากเลยนะคะ แบบโอ้โห งามผักงามมากเลย ก็น่าจะเป็นคนย่านนี้นะเพราะเห็นแอดเห็นเขา จะขี่มอเตอร์ไซค์มา ตอนเย็นๆเนาะเขามารดน้ำ ทุกวันนะคะพรวนดินรดน้ำอะไรของสองคนผัวเมียเนาะ ก็ บั้นปลายชีวิตเนาะแก่ตัวแอดก็อยากแบบ กลับไปอยู่แบบท้องไร่ท้องนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบทำ ปลูกผักปลูกอะไรแบบตามภาษา บรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้องจ๋า ก็ เป็นสวนนะคะเป็นเลือกสวนไรนาส่วนใหญ่นะคะ ชาวบ้านแถวนี้เนาะ ก็ไปนะคะ ไปเดี๋ยวไปลงคลิปที่วัดเลยแล้วกันนะคะไปลงคลิป ปั่นออกกำลังกายด้วยนะคะมารีแลกซ์ ออกกำลังกายยามเช้านะคะชมบรรยากาศกันด้วยแล้วก็ ไปหาทำบุญที่วัดนะคะวันนี้น่าจะขึ้นไปวัด ตรงนู้นเนาะ ไปชายน้ำบางนาแอดชอบไปแอดไปทีไรตรงวันพระทุกทีเลยนะคะวัดบางนาเนาะแอดชอบท่าน้ำที่นั่นนะคะ แบบมีที่นั่งแล้วก็แบบลมมันก็แบบไม่รู้เนาะมันเย็นสบายเนาะวัดเนาะ ก็เดี๋ยวไปหยอดตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟอะไรนะคะของวัดเนาะ ก็ว่าจะไปหาทำบุญลงศพแต่ว่าดูว่าเดี๋ยวเผื่อได้ไปล่องเรือไหว้พระเผื่อจะมีวัดอื่นบ้างเราจะได้ทำแบบ วัดที่แตกต่างกันไปบ้างนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่เจอแอดก็จะ กลับไปทำที่วัดสิงห์ใกล้ๆบ้านเนี่ยเพราะแอดสามารถแบบปั่นจักรยานออกไปได้อะเนาะ ออกหน้าหมู่บ้านไป ก็ไปไม่ไกลเท่าไหร่ ว้าววันนี้ข้ามถนนก็ต้องดูนะคะวันนี้ นักเรียน ก็อีก2 วันแล้วนะคะก็ มีการเลือกตั้งอีกแล้ว ก็เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ตอนเช้าต้องระวังรถหน่อยนึง นู่นนะคะเห็นวัดไลๆ ไม่รู้นะคะว่าจะไปวัดตรงนี้หรือจะไปวัดตรงนู้นแต่วัดตรงนู้นก็ปั่นไกลแต่ว่าไม่มีท่าน้ำ ไม่มีท่าน้ำแต่ว่า วัดก็โอเคอยู่นะคะเป็นวัดเก่าเหมือนกันบางโพเหนือเนาะ วัดย่านนี้แอดก็ไปมาทั่วไปหมดแล้ว ปั่นจักรยานออกกำลังกายรีแลกซ์มานะคะแล้วก็ไปลงคลิปกันที่ ท่าน้ำชายแม่น้ำก็โอเคเหมือนกันเนาะ เดี๋ยววันไหนจะไปหาเจ๊หน่อยนะคะ ได้เจอเจ๊ ดำนะคะ ก๋วยเตี๋ยว เรือเจ๊ดำนะคะเดี๋ยววันไหนต้องไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊ดำนะคะ นี่นะคะ เราปั่นกันมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวนะคะ หมวกเหมือนหมวกแบบวันนี้ไม่ได้หมวกไม่ได้ใส่หมวกกระปิ้งมานะคะรู้สึกว่า มันจะหลวมนะคะ หยุดใส่ เป็นทาง โอ้วันนี้ก็มีคนมาทำบุญเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นนะคะ ก็มีคนมาทำบุญเยอะเลย ดูก่อนนะคะว่า เนี่ยค่ะ วัดบางนานะคะวัดบางนานะคะ ว้าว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 นะคะ เข้าวัดแล้วลมเย็นชื่นใจนะคะดูนะคะ โบสถ์ก็สวยงามนะคะ อ้าวอ๋อนักเรียนนะคะนักเรียนก็มาใส่บาตรนะคะนักเรียนก็เดินมาใส่บาตรที่วัดแล้วก็เดินกลับนะคะก็เป็นสถาปัตยกรรมของคนมอญนะคะคนมอญก็ย่านนี้คนมอญมาสร้างนะคะนี่นะคะโรงเรียนใส่บาตรเสร็จก็เดินกลับโรงเรียนกันนะคะเด็กๆ <laughs> นี่ ก็ องค์พระนะคะ สวยงามนะคะ โอ้วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะคะสงสัยแอดคง มา วัดนี้แล้วอาจจะต้องรีบกลับเหมือนกันเดี๋ยวนะคะมันมีพยับเมฆเป็นบางจุดนะคะ ถอดแว่นกันแดดมองก่อนนะคะเพื่อนๆจะ นะคะองค์พระเนาะ นี่ใต้ถุนองค์พระก็เป็นสถานที่ที่สำหรับถวายสังฆทานนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ฟ้าสวยนะคะ หรือ ก็มีพยับเมฆเป็นบางส่วนเนาะแอดมีเอายังไงดีเนาะนะคะวันนี้ ที่นี่ก็มีตู้บริจาคตรงนี้ก็ได้เนาะ นะคะ ก็ ขอไปลงคลิปนะคะ นี่น่าจะเสร็จแล้วเหรอคะ ทำบุญเสร็จแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า หรือว่าพวกครูมาใส่บาตรกันแล้วก็รีบกลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็ยังมี ใส่บาตรนะคะ แอดไม่ได้แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราปั่นจักรยานมาเนาะ เราจะนุ่งแบบอะไรแบบไม่นี่ก็ไม่ได้นะคะก็ขอไม่หยอดตู้ทำบุญบริจาคนะคะเดี๋ยวหน้าเทศกาลเราก็กลับไปทำนะคะ ที่บ้านแล้วก็ใส่บาตรด้านหน้าหมู่บ้านเอานะคะ ช่วงนี้เราก็หยอดตู้บริจาค นี่นะคะก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำวัดบางนานะคะ เป็นมาทุกวันพระเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงทุกวันพระแอดมาทุกวันพระตรงวันพระทุกครั้งเลยนะคะวัดนี้นะคะ ก็ดูนะคะ บรรยากาศก็สวยสดงดงามแอดชอบท่าน้ำที่นี่มากๆเลยนะคะดูนะคะวัดฟากหนุนไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไรนะคะ ก็สวยงามเนาะเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะพอแอดมาแดดออกจ้าเลยนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ค่อยมีแดดเลยนะตอนนี้แดดออกจ้ามากเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็มี น่าจะดังใน ของพญาครุฑเนาะ มีคนมาไหว้ขอพรกันนะคะ องค์พระยาครุฑนะคะด้านหน้าชายน้ำกับด้านหน้า ทางเข้าทางออกนะคะ ก็มีองค์พระยาครุฑนะคะองค์พญาครุฑ ที่มีคนมากราบไหว้กันประจำเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็นี่นะคะบรรยากาศสวยงามนะคะเพื่อน สวยงามสวยงามนะ นู่นถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะบ้านนกนะคะ มีเรือเฟรรี่มีเรืออะไรหลายๆลำเลยนะคะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดอะไรนะคะเพื่อนจ๋า ย่านนี้วัดเยอะนะคะ วัดเยอะล่องเรือเก้าวัดนี่ไม่ยากเลยนะคะ <laughs> ล่องเรือเก้าวัดแป๊บเดียวนะคะนี่ก็โบสถ์ศาลาก็ยังเป็นรุ่นเก่านะคะนี่กุฏินะคะ กุฏิ น่าจะเป็นที่พักสงฆ์นะคะเนี่ยดูหลังคานะคะหลังคาก็ยังเป็นแบบสมัยรุ่นเก่ารุ่นแก่เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าดูนะคะ ก็ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบ กุฏิที่พักสงฆ์หรือว่าเป็นศาลาเมื่อสมัยก่อนดูนะคะดูความเก่าแก่นะคะดูความเก่าแก่ก็ยังคงความเก่าแก่ นี่นะคะดูนะคะ เก่ามากเลยนะคะยอดแบบเป็นของเดิมนะคะ เป็นของเก่าของแก่นะสมัย พระวัดแถวนี้ส่วนมากที่สร้างโดยชาวมอญนี่จะเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ หรือว่าปลายกรุงธนบุรีนะคะ สมัยกรุงศรีอยุธยากับกรุงธนบุรี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกรุงศรีอยุธยาเยอะนะคะ แล้วก็มีเป็นปลายๆกรุงธนบุรีจนมาถึงรัชกาลที่ 2ก็มีนะคะ วัดย่านนี้เนาะ ก็วัดนี้แอดชอบที่ท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำทำสวยนะคะ บรรยากาศงดงามนะคะ โอเคนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้ที่วัดนะคะ วัดบางนานะคะ ท่าน้ำวัดบางนาชายน้ำวัดบางนาเรามาออกกำลังกายเดี๋ยวแอดเมย์ก็จะไปหยอดตู้บริจาคนะคะค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรของวัดนะคะ ก็เรามาท่องเที่ยวให้เรามาแบบท่องเที่ยวเข้ามาแล้วให้ความสงบเย็นกายสบายใจเนาะแล้วก็มาทำบุญนะคะ มาทำบุญให้วัดนะคะ ให้วัดด้วยเลยนะคะ เป็นขอบคุณนะคะ เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรบำรุงวัดนะคะ ขอบคุณที่ทำให้เรามาและให้เรามีความสุขกายสบายใจนะคะ <laughs> ก็แอดเมย์ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะสำหรับการปั่นจักรยานออกกำลังกายวันนี้ แล้วก็วันนี้เป็นวันพระแอดก็เลยอยากจะปั่นมาจบคลิปลงคลิปที่วัดนะคะ วัดนะแล้วก็จะได้มาหยอดตู้ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟอะไรนะคะ ให้วัดด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะแอดเมย์ขอฝากคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจติดตามชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่น้องๆจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะบ๊ายบายจ้า